สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็ได้แวะมาดูโรง ต้มหน่อไม้ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับไผ่เลี้ยงหวาน
ไม่พี่เขามาดูไม้พี่เขาบอกว่าลูกพี่อยู่ไหน
นะครับพอดีผมมาซื้อไม้ ไผ่เลี้ยงนะครับแล้วก็ได้มาเจอ วิธีกา
เดี๋ยวมาครับ
รต้มนะครับวิธีการต้ม หน่อไม้เลี้ยงหวานนะครับ อันนี้ส่งตลาดนะครับค่อนข้างที่จะ ทำเยอะนะครับวันหนึ่งหลาย ร้อยกิโลนะครับ ก็ได้มาเห็นกรรมวิธีการต้มหน่อไม้แบบปริมาณเยอะนะครับ อันนี้ไปขุดมาเมื่อเช้านี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับ นี่ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงหวานกินหน่อนะครับคนละสายพันธุ์กับไผ่เลี้ยงลำนะครับ ก็เลยแวะมา ถ่ายทอดให้ชมกรรมวิธีการทำให้ดูนะครับ โอ้ควันครับ พอดีแวะมาซื้อลำไม้ไผ่นะครับก็เลยแวะมาดูกันครับต้มหน่อไม้ซะหน่อย นะครับ เจ้านี้ก็จัดว่าเป็นรายใหญ่นะครับ โอเคครับ